สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขในวันหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่กับครอบครัวที่บ้านนะครับส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับช่วงนี้รถติดมากรถลาเยอะนะครับขอให้ทุกท่านขับรถด้วยความระมัดระวังเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับสันนิษฐานแม่พิมพ์องค์นี้น่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายแล้วนะครับส่วนเนื้อหานี่จะแก่น้ำมันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านะครับเปิดออกนะครับสันนิษฐานเช่นเดียวกันนะครับเจ้าของเก่าน่าจะทำการล้างนะครับองค์นี้ได้ทำการลงรักน้ำเกลี้ยงมานะครับเราจะสังเกตเห็นฝ้าขาวๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับสันนิษฐานอีกเช่นเดียวกันนะครับน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับระเหยโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับผมพูดไม่ค่อยเก่งและไม่ชอบเล่านิทานนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกเกิดจากการล้างของจากเจ้าของเก่านะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นองค์นี้จะแก่น้ำมันนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ยังพอให้หลงเหลืออยู่ในหลืบข้างๆเส้นซุ้มครอบแก้วนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับองค์นี้น่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับสังเกตเห็นเส้นซุ้มครอบแก้วนะครับตะแคงดูนี่จะอวบล่ำสันใหญ่ชัดเจนนะครับส่วนองค์พระนี่จะคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับพระเกศนี่จะเรียวบางแทงทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับพระพักนี่ก็น่าจะเป็นพระพักรูปไข่นะครับส่วนหน้าอกนี่น่าจะเป็นอกกระบอกนะครับการวางมือหรือการทิ้งมือของลำแขนนะครับเราจะสังเกตเห็นจะทิ้งลำแขนตรงลงมาจะสังเกตเห็นเส้นจีวรนะครับพาดมาที่หัวเข่าเลยนะครับส่วนฐานทั้ง3ชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นใบหูนะครับวิ่งตรงลงมาจรดหัวไหล่เลยนะครับส่วนด้านข้างนี้เช่นเดียวกันนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกเกิดจากการล้างจากเจ้าของเก่านะครับคราบน้ำปูนเปลือกหอยนะครับขาวๆนวลๆนะครับ โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวส่วนเม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ เปิดออกนะครับ องค์นี้จะแก่น้ำมันนะครับ สังเกตเห็นนะครับร่องรอยลักน้ำเกี้ยงนี้ยังพอหลงเหลืออยู่กระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ สังเกตเห็นคราบขาวๆนวลๆเนี่ยนี่นะครับคราบน้ำปูนเปลือกหอยนะครับระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ พื้นผิวพระนี่เปิดออกเกิดจากการล้างนะครับ เม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนองค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับ ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับ พื้นผิวพระนี่เปิดออกหมดนะครับ เกิดจากการล้างนะครับ ด้านหน้า ด้านล่างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านล่างนี้ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะครับ การล้างเปิดสภาพพื้นผิวนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะเปิดออกนะครับ พื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ มวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนเนื้อหานะครับ องค์นี้จะฉ่ำนะครับ แก่น้ำมันนะครับ สังเกตเห็นมวลสารนะครับ พื้นผิวพระนี่เปิดออกหมดนะครับ เจ้าของเก่าล้างมาแบบผิดวิธีนะครับ สังเกตเห็นพระเกศนะครับ จะแทงทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับ ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับ สังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดเคืองๆเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เห็นนะครับ จะเห็นสังคติบางๆเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียหรือติชอบนะครับ ผมเข้าไปตอบได้ ผมก็จะเข้าไปตอบนะครับเห็นนะครับ เนื้อหานี้จะฉ่ำ จะแห้งมองดูและนวลตานะครับ องค์นี้เจ้าของเก่าล้างมาแบบ ผิดวิธีนะครับ สังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับ เนื้อหานี้จะฉ่ำมากเลยนะครับ ด้านข้าง เห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้พื้นผิวพระก็จะเปิดออกเช่นเดียวกันนะครับ เกิดจากการล้างจากเจ้าของเก่านะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเล็ก ๆ นะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับ พื้นผิวพระด้านบนนี้ก็จะเปิดออกเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลัง เห็นนะครับ เนื้อหาก็จะฉ่ำมากเลยนะครับจะแก่น้ำมันนะครับเม็ดมวลสารนี่เม็ดเล็กๆเคืองๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับทางช่องเบญจวรรณนี้อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับได้ไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับโลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจอยู่ในเพจฟุกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับมีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับช่วงนี้ระบาดอีกแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับเขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านข้างนี้จะแตกลานนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระพื้นผิวพระที่ก็จะเปิดออกนะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับกลมๆเม็ดเล็กๆนะครับ ด้านหน้า สังเกตเห็นนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับมีผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามหรือ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราเปิดราคากลางนะครับ ไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับส่วนท่านใดชอบราคาแบ่งปันจับได้ หรือจับต้องได้นะครับท่านต้องไปทางนั้นนะครับไปให้สุดนะครับ เห็นนะครับพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับเม็ดมวลสารนี่เม็ดเล็กๆเคืองๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านนะครับช่วงนี้หน้าเทศกาลช่วงปีใหม่นะครับส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน